ห้า เหตุผล นายหน้ายุคใหม่ ควรสร้างตัวตนผ่านช่องทางออนไลน์ ข้อแรกคือการเพิ่มความน่าเชื่อถือการทำ branding สร้างตัวตน และมีออนไลน์แพลตฟอร์มของตัวเองช่วยให้นายหน้าเป็นที่รู้จัก และน่าเชื่อถือในสายตาของลูกค้า สามารถแสดงผลงาน ความเชี่ยวชาญ และรีวิวจากลูกค้าเก่าได้อย่างชัดเจน ข้อ สอง เป็นการสร้างความแตกต่างในตลาดที่มีการแข่งขันสูง การมี branding และตัวตนที่ชัดเจน และมีเอกลักษณ์ที่น่าจดจำจะช่วยให้นายหน้าโดดเด่นและแตกต่างจากคู่แข่ง ทำให้ลูกค้าจดจำและเลือกใช้บริการได้ง่ายขึ้น สาม เป็นการเพิ่มการเข้าถึงออนไลน์แพลตฟอร์ม ช่วยให้นายหน้าสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้กว้างขวางและรวดเร็ว ไม่จำกัดเฉพาะพื้นที่ที่ตัวเองเชี่ยวชาญ แต่ยังช่วยขยายขอบเขตการทำงานและเพิ่มโอกาสมากขึ้น ข้อ สี่ ประหยัดค่าใช้จ่าย การทำการตลาดออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลของตัวเอง มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าวิธีการแบบดั้งเดิม เช่น การโทรศัพท์เพื่อแนะนำตัว ข้อ ห้า บริการลูกค้าได้ดีขึ้น ออนไลน์แพลตฟอร์มช่วยให้นายหน้าสามารถให้บริการลูกค้าได้ง่ายขึ้น ทั้งการตอบคำถาม ให้ข้อมูล และติดตามลูกค้า ซึ่งช่วยเพิ่มความพึงพอใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าได้ในระยะยาว